เป็นพวงเลยเนี่ยเอา
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพบกับผมอิแอบแซบครับมื้อนี้มากับพี่อ้ายนะครับ ตำไส้ตันนะพี่อ้ายเนาะ
มื้อนี้ตำไส้ตันพี่น้อง
โอ้นี่ตำเป็นพวงเลย
เป็นพวงเลยพี่น้องโอ้
ว่ามันแบบหิวเข่าเลยเอาลุยกันดีกว่า
ตำใส่บักทั่วเลย โอ้แก่เอามาแก่ข้าวหน่อยจังหน่อย
เอามี เอาข้าวเหนียวเพิ่นมึงน้ำ
มากินกับข้าวเหนียวพี่น้อง
มีข้าวเหนียวนะเด้อพี่น้อง
ข้าวเหนียวติ๊บเก่าพี่น้องนี่
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ โอ้
กับข้าวเหนียวขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้เจ้าถิ่นก็จะเป็นหลาย
เจ้าถิ่นเพิ่นหลาย
เอา ลุยเลยเจ้า เอาแก่ข้าวแล้วกินยังกระแสบเด้อขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยแล้ว พี่น้อง โอ้
ขออนุญาตครับ
เนี่ยพี่น้อง ต้มได้ต้มอยู่ได้พี่น้อง
ลวก โอ้มึงใส่ตันไหม เอาเป็นพวงเลยอ่ะพี่น้องไส้ตันนี่ไหมเป็นพวงเลยเนี่ยเอา เป็นไรมั้ยเนี่ย
สดน้ำแซ่บ จำใส่บักทั่วพี่น้อง กับข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้อง
ใจหน่อยเอ้า ใครบอกไว้บ่อยู่ล่ะ เด็กแกหน่อยมาไหม จะสับพี่น้อง
โอ้แซ่บ
น้อง
มันจะไม่หยาด
ใจหน่อยอีหลง เนาะ หมักสักที่บัดนี้ เอา เป็นยังไงพี่แซ่บป่ะ
แซ่บ
จะรอน้ำเนี่ย
แครอทพี่น้อง
เขารู้สึกลมนะ เขารู้สึกมันแข็ง
ไส้ตันพี่น้อง ควรไส้ตันขึ้นควรไส้ตัน
บองตันมันบ่
ควรไส้ตันแซ่บ
นี่ก็ความบ่ หายหลงกันไปนั่ง หลงอีกไกลเลย เดี๋ยวหยอดสะเดาอ่อนมานำ เล่นดอกมันอ่ะ
ผักกระเดา
นี่นะ เอ้ยผมแสบดิ อ๋อ
แบบนี้ครับ
บางตันมาแสบป่ะ
นี่
น่ะบางตันมัน
เออ
มันขอให้ อีหลงมันขอ เอา ก็จะหยอดกระเด้าแสบแบบนี้
แซ่บ นี่พี่น้อง โอ้ยสุดยอดเลย
เทิงไก่เทิงหมา คักบ่มัน
หลง แครอทพี่น้องแซ่บ
ใส่ส่วนน้ำมัน
เนี่ย
ลูกน้องก็หลาย ทั้งไก่ทั้งหมา
น้อง
แค่เราเมื่อไหร่ป่ะ
เบิดเลยตัว อันนี้จำนำพี่น้อง แซ่บ มันนี้ย่ำไส้ตันพี่น้องเอ้ย ต้มอันต้มลวกแล้วก็ มาตำพี่น้อง
ต้มหื้อลวก
ลวก มา ใส่กับ ถั่วพี่น้องเอ้ยถือกันปานเดียวไหม
แต่ลุงน้องหลายผลมันเนี่ยเนาะ จักน้องทางไรเนี่ย
ลูกน้องหลายมื้อนี่พี่น้อง
เออ ลูกน้องอยู่ใต้โต๊ะนี่เต็มเลยครับลูกน้องบินอยู่นี่ ครับ เอ้ย
มันถือว่าเป็นวันรวมญาติบ่มันคือมาหลาย นี่ ซุมื้อบ่มีพี่น้อง
น้อง ลูกน้องไหม มึง ดึงสาดด้วย อยากถ่ายให้พี่น้องเห็นเรื่องข้างล่างเนี่ย เป็นมุนๆอยู่ อย่างไม่แบบซีโตลูกน้อง ขอดมันไหม หากับแม่มัน แล้วก็อีหลงตัวหนึ่งเป็นหก ไปสบายไป
จับ
มีอยู่เด้อ โอ้ อย่าว่าบ่เผ็ดเด้อ เบิ่งลวกอันนี้ดึงอาจจะบ่ขาด
จะมาหลายนะอ่ะ
นางพญามาหรอปะ อืม
อืม
อืม อืม นี่ไปนำมือนี่ สายมือไปนำ
ธรรมดาเลยพี่น้อง คันไม่เพิ่นกินน้ำก็จะสบายจังได
ไอ้หลงก่อน เอาลง อืม อืม
นะ มาจะใส่ล่ะ
เลี้ยงไว้ปะ
คือบ่ได้เลี้ยงนะคือไม่
มันมา
แซ่บ แซ่บ
นะ
อ่ะ เนาะ นี่ละไส้ตันพี่น้อง <coughs> นี่
อืม อืม ฮะ พอกินได้หมด เดี๋ยวมาใกล้ มากินเมื่อไหร่มันก็หนีหรอก
ถึกกินมันก็มาเองเนาะ
อืม
เป็นแมงเทวดา
อืม
ถือกินมันจะมาเอง
เอา
คนอัน
เอา โอ้ย หักกัน
ของกินหน่อยจนใจเพื่อแบ่งไว้แล้ว
อืม อืม เนี่ยจื้อต้มหยังมัน เผ็ดอยู่เนาะ
มื้อนี้เป็นมื้อพิเศษพี่น้อง เทวดาเพิ่นลงมาหลาย
เทวดาป่ะ
เออ เทวดา เพิ่นเอิ้นเทวดา
เอา โอ้ ดูเลย
เออ ดูเลยแหล้ว เบิดแล้วเด้
โอ้ แซ่บพี่น้อง
แซ่บ
ครับ มื้อนี้จัดเป็นตำไส้ตันเนาะ
ตำไส้ตันพี่น้อง
ลวกเอา
ลวก ลวกไส้ตัน
แล้วก็มาตำใส่ถั่ว
มาตำใส่ถั่วใส่อันนี้พี่น้อง
บักแครอท
เออ ใส่แครอท โอ้
แซ่บเลย
นั่น เอี้ยบอก มันบ่พอพี่น้อง
<laughs>
คันเอี้ยบอกคือว่ามันบ่พอ
ครับ ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ และก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ อย่างที่บอกมื้อนี้ก็ตำไส้ตันเนาะ
ตำไส้ตันพี่น้อง
ครับ ถ้าพี่น้องชอบก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับอิแอบแซบด้วยพี่น้องนะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แล้วเนาะ
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง
ขอบคุณหลายๆ ครับ
ขอบคุณหลายครับ
สวัสดีครับ